เชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ ชื่อเล่นค่ะ
อ๋อครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ
อ่ะ ชื่อจริงชื่อคำบรยกเทพค่ะ
อ่า พื้นเพเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เป็นคนหนองคายแต่ว่ามาอยู่ไอ้มาอยู่สมุทรสาครค่ะ
โอ้คุยพูดอีสานได้ไหมครับ
ได้ค่ะ <laughs> มาอยู่กรุงเทพเดี๋ยวมันก็เลย
<laughs> เอาเป็นภาษากลางดีกว่าเนาะ
<laughs> ค่ะมันก็ถนัดมากกว่า
ครับ ตอนนี้พี่นกอายุกี่ปีละ
อ่ะ สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าปีอืม
ค่ะ
ครับ เป็นมาอยู่ที่ไหนนะฮะ นานละ สมุทร
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาคร
ค่ะ
มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อายุสิบสี่ปีนะคะ มาอยู่ในพื้นที่กรุงเทพของเราก็มาอยู่สมุทรสาครนี่
โอ้ อืมครับ
ก็ หลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบสาม สิบสี่นั่นแหละ มาเติบโตในกรุงเทพเลย
อืมปกตินี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
อ่า ก็ปกติเมื่อก่อนก็ทำงานที่โรงงาน พอโตขึ้นมาอยู่กับน้า พอโตขึ้นมาก็ทำงานโรงงาน
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ทำงานของตัวเองอะค่ะ อยู่บ้านตัวเองก็ทำงานของตัวเอง เย็บผ้า อาชีพเย็บผ้าขายส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เย็บผ้าขายส่ง
ค่ะ
โอ้
ผ้าปิดจมูกอะค่ะ
อืมอืมอืมผ้าปิดจมูกนะครับ
ขายส่ง ค่ะส่ง
โอ้ ครับผม อ่า มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างก่อนมาเจอคาวตองยศสุนทรครับ
ก็เป็นคนที่ผ่าตัดมาก่อนนะคะ เพราะว่ารถชนมาผ่าตัด
โอ้ รถชนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตับ อายุตั้งยี่สิบกว่าแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่ารถชน
ค่ะ แล้วก็มามีอีกรอบนึง
ครับ
สามสิบกว่า
รถชนอีก
ค่ะ ตับแตกสองรอบแล้วค่ะ
ผ่าตัดตับ
ค่ะ ค่ะ
สองรอบ
สองรอบค่ะ แล้วก็หัวเนี่ย กระทบกระแทกกับไอ้พื้นปูนที่ถนนนะคะ
โอ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
้
แล้วก็มี มันก็จะมีปวดหัว แล้วก็หน้ามืดตามัว แล้วก็นิ่วในถุงน้ำดี โอ้ สารพัดโรคค่ะตอนนี้
สารพัดอย่างเลย
ค่ะ
อือหือ อาการสาหัสขนาดนี้รู้สึกท้อแท้บ้างไหมครับเนี่ย
ก็ท้อแท้บางครั้งก็ทำงานไป เออ เหนื่อยครับ เวลาเรานั่งคนผ่าตัดใช่ไหมคะ
อืม ครับ
เรานั่งแล้วเราเจ็บตรงนี้จุก
จุกที่ท้องนี่เหรอ
จุกแล้วท้องแล้วก็ แล้วก็หัวก็มีปัญหาก็มันมันก็ปวดนะคะ ก็มันปวดตามท้ายท้องไอ้เนี่ย
อืม
มันปวดไปหมดเลยแล้วก็ทำยังไงดีก็ทำมั่งอะไร <laughs> หยุดมั่งไปนอนเอง
เออ
ให้ตัวเองนี่พบ
เออ ให้ผ่อนคลาย
ให้ผ่อนคลายแล้วก็ทำสารพัดแหละ แต่มันก็ไม่หาย
ก็ไม่หายเอ่อ
ไม่หาย
คือเวลามันปวดปวดมากไหมที่หัว ที่ท้ายทอย
หัวนี่เหรอคะมันมันปวดมันมันปวดหนึบๆอะค่ะ แต่ว่าทีนี้เราแต่หน้าเรามืด
อืม
มันมีปัญหาว่าเรานั่งนั่งนานๆแล้วก็หน้ามืด
โอ้
ค่ะ
ครับอาการจุกนี่จุกมากไหมฮะ
ค่ะ จุกมากค่ะ นั่งนั่งไม่เกินสองชั่วโมง
โอ้โห
นั่งนั่งแค่ชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่านั่งนานแล้วแหละคือเจ็บจุก
อื ม ครับเป็นบ่อยไหม
ค่ะ ก็บ่อย ก็ทุกวันที่เป็นอะค่ะ
บ่อย เป็นทุกวันเป็นประจำวัน
ทุกวันค่ะ
รู้สึกท้อบ้างไหมครับเนี่ย
ก็ท้อท้อทุกวันด้วย
เคยน้อยใจไหมฮะ
<laughs> น้อยใจ
น้อยใจคิดไม่ดีอะไรเคยไหมฮะ
ค่ะ แต่ก็ไม่คิดจะทำร้ายอะไรตัวเองหรอก เออ ถือว่าเป็นเราเป็นอะไร
เออ
เราจะไปเจออะไรดีอะไรแต่แต่รู้ว่าตัวเองเป็นนิ่วในถุงน้ำดี
ครับ
เกี่ยวกับถุงนิ่วถุงถุงน้ำดีหรือเปล่า แล้วเราก็หมอบอกว่าถ้าให้ปวดมากๆ
อืม
แล้วก็ไปผ่า แต่ก็ เคยไปกินยาต้มหมาใช่ไหมคะยาแบบ
อ๋อ
โบราณไป
อืมครับ
เคยมีเขาเอามาต้มก็มันก็ไม่ปวด
โอ
ไม่ปวด
้
แต่เคยมีจุกหน้าอกก็คือคือกินยาต้มก็หายไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วทำไมมีอาการแบบนี้ขึ้นมา
ครับ อ๋อ อืม
ค่ะ
อาการที่หลงเหลืออยู่คือจะมีอาการปวดหัว
ปวดหัวหน้ามืด
หน้ามืด
เราเวลาเราหน้ามืดขึ้นมาเนี่ยเหงื่อจะแตกแล้วก็มีอาการมือชาแล้วก็
อืม
นอนก็ปวดแขนที่ว่ารถชนแล้วนี่นะคะข้างขวาเนี่ย
โอ้ เออ
ค่ะมันชา
อันนี้คือยาต้มกินแล้วก็ยัง ก็ยังทรงอยู่ ก็ยังไม่หาย
ก็ทรงค่ะคือไม่ได้ไปผ่าเท่านั้นคือไม่ปวดขึ้นมามาก
เออแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้ยังไงครับเนี่ย
ก็หมอผ่าตับเห็นแต่ไม่
หมอผ่าตับเห็น
ไม่มีความสามารถเอาออกคือว่าเรา
เออ
เราหนักเกินไปแล้วอะคือหมอบอกว่ามันหนักคือถ้าจะเอาออกตัวนี้ออกคือตายไปเลย
โอ้ เหรอคือนิ่วมัน
<laughs> ค่ะ
มันมาก
มาค่ะนิ่วครัวเป็นครัวเลยหมอบอกเป็นเป็นนิ่วในถุงน้ำดีอะเป็นครัวเลย
เออ เย้ย
เต็มเต็มเลยท่านก็ท่านก็บอกว่าค่ะระหว่างคางเนี่ยเจ็บไหมเขาก็บอกเจ็บในทีนี้เขาบอกว่าให้ให้เลือกสองอย่างถ้าจะผ่าผ่าอีกครั้งหนึ่ง
เต็มท่อ อื
คือนิ่วในถุงน้ำดีถ้าปวดขึ้นมามากคุณหมอว่าให้ไปผ่า
ม อืม
อืมค่ะ
ก็ไม่ได้ผ่า
ไม่ผ่าค่ะตอน
เพราะว่ามันอันตรายมาก
ค่ะอันตรายแล้วก็ไม่ได้ผ่าตอนนี้ก็ยังไม่ผ่า
ก็ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
โอ้โฮ เป็นมากี่ปีเนี่ย
ได้แปดเก้าปีแล้วมั้งคะดู
แปดเก้า ปีชีวิตประจำวันอยู่กับการทุกข์ทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บที่ตัวเองเป็นอยู่ตลอดเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออ แล้วมารู้จักกับคาวตองยศสุนทรได้ไงอะ
ก็มีดีเจพี่แดงอะค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
ก็มีพี่สาวเขาฟังอยู่คือปกติก็ไม่ฟังอะไรก็ไม่สนใจอะไรกับใคร
ครับ
คือเป็นโลกส่วนตัว
เออ
ฉันเหนื่อยฉันก็นอนฉันปวดฉันก็นอนเนี่ยก็พี่สาวก็ฟังเขาฟังเพลงเขาชอบลูกทุ่งอีสานอะไรของเขาอย่างเงี้ยเขาก็ฟังของเขา
เออ เออ ครับ เออ อ๋อ
แล้วเราก็บอกอืมเขาบอกมาฟังนี่บังเอิญเราก็ไม่มาบ้านเขาอันเนี้ยเราก็ได้ยินเออเออมึงโทรสั่งดีดิเขาพูดภาษาบ้านเราเลยนะโทรสั่งดิว่าให้พี่เขามาดูอยากจะดูว่าเกี่ยวกับว่าน้ำมืดตามัวหรือว่าลมนี่
อืม เออ อืม อืม
เนี่ยเราก็บอกให้โทรมาดูพอดู
อืม
โทรไปดูพี่ดีเจเขาก็ใจดีนะเขาบอกถ้ามีตังก็เอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยเออ
ครับ <chuckles> โอ
อืมโอ้ เคก็เออเราก็ดูแล้วเออมีคนมาขายหลายอย่างกิ๊บเออไม่ไม่เอ่ยได้แล้วกันนะ
<chuckles> ครับผม
หลายอย่างคือเขามาขายอะไรให้เราเราไม่สนใจละ
เออ อืม
คือไม่ไม่หรอกไม่เคยซื้อกินนะคะแต่ว่ามันไม่หายค่ะ
อืม อ๋อ คือก็เคยเคยกินมาหลายอย่าง
เคยเคยกินเคยกินแต่ที่นี้เขาบอกว่าเกี่ยวด้วยนะถุงน้ำดีอะไรเงี้ยเขาก็กินค่ะกินกินเข้าไปที่กระปุกที่หนึ่งก็กินแล้วที่สองก็ยังไม่ดีขึ้นก็คือว่าไม่ไม่เอาแล้วค่ะคือพี่คือขี้เกียจกินไปเลย
อืม อืม แสดงว่าตลอด แปดเก้า ปี
อาการอาการก็ยังเหมือนเดิมไงคะ
เออ แสดงว่า ต ตลอด แปดเก้า ปี เราก็พยายามกินหลาย ๆ อย่างมาแบบนี้แหละ
เขาก็กินค่ะ
พอมาถึงคิวของคาวตองยศสุนทรเนี่ย เราก็เลย ก็เลย ก็เลยแค่ลองดูไม่คิดว่ามันจะอะไรมากมาย
ใช่ไม่ไม่ไม่คิดอะไรมากมายก็ก็ก็เกี่ยวกับอะไรเขาบอกมีนิ่วเขาก็กินได้น่าเลยก็ลองกิน
เออ ครับ อืม ตอนนั้นพี่นกกินยังไงบ้าง วิธีกิน
ก็บอกห้าซีซี
นิดเดียวนี่นะ
นิดเดียวค่ะ
เออ
จะแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
กินแค่เนี้ยมันจะได้
<chuckles> ค่ะจะได้ผลเลยเหรอ
มันจะถึงโดสหรือเปล่า
ค่ะก็เลยก็เลยผสมน้ำไหมคะไม่ต้องน้ำไม่ต้องน้ำเย็นคือน้ำอุ่นคือน้ำธรรมดาของเรา
เออ อืม ครับ
ก็ผสมกินแค่กินว่าแค่กินน้ำ
เออ ครับผม
ไม่ต้องเยอะมากไม่ต้องอะไรก็แค่เรากินอืม
เออ
ก็โอเคค่ะ
มีอาการกระทุ้งไหม?
พอ พอเป็นคนเลือดน้อยอยู่แล้วเลือดเลี้ยงสมองไม่พออยู่แล้ว
อ้อ โอ
ตั้ง้แต่เด็กจนโตตั้งแต่คลอดออกมาคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเลือดน้อย
โอ้ อื้อฮือ
แล้วก็ไปตรวจหมอตรวจก็บอกเลือดภาษาอีสานเขาบอกเลือดจางอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละ
โลหิตจางอืม ๆ เลือดจาง
นั่นแหละแต่ทีนี้ก็ทีนี้ก็กินแล้วพอเหงื่อเหงื่อเราก็จะแตกออกมานะคะดูเหงื่อออกมาคือมันร้อนไปตามเนี้ย
อืม ตามแขนเนี่ย
ค่ะ
โอ้โฮ
ร้อนร้อนตามเนื้อ
ธาตุไฟเริ่มทำงาน
เหมือนเหมือนเส้น เหมือนเส้นเลือดแบบเหมือนไปตามเส้นตามสายอะไรของเราเลยเนี่ยนะค่ะ
รู้สึกว่ามันไล่ไปตามสัดส่วนต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ไล่ไปตามขา
ค่ะ
ตามแขนวิ่งไปเลยงี้เหรอ?
ค่ะ
ว้าว
ก็มามาดูตัวเองเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้
เออ
แล้วแล้วมือเราเนี่ยขนาดจับถุงแพ็คงานเราเนี่ย
เออ
มันจับลื่นจับลื่นแล้วมือเราทำไมมาแดงใช่ไหม
โอ้
มือแดงมือมีเลือดขึ้นมา
ครับ
กินอันที่วันกินสองเขาบอกให้กินเช้ากินเย็นเราก็กินกินประมาณสองสามครั้งค่ะรวมกันแล้วที่คือเช้าคือเย็นคือวันวันหนึ่งวันกว่านั่นแหละถ้ารวมรวมเออมันก็มาดีขึ้นแล้ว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 ทำไมตรงนี้ที่ว่าเราเราเคยเราเคยเป็นเนี่ยมันเหมือนไทรอยด์เนี่ยค่ะเป็นเป็นปุ่มตรงนี้
ครับ ครับ เออ อืม อ๋อ ครับ มันบวมเหรอ?
คามันบวม
อืม ๆ
แล้วก็มันก็ปวด
โอ้
ปวดขึ้นมากเลย
ครับ
ก็บอกพี่สาวเฮ้ยทำไมปวดปวดแต่ก็เขาบอกแต่พี่พี่พี่แดงเขาบอกว่ามาหายบอกถ้าปวดก็ไม่ไม่ยอมไม่ต้องยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ย
เออสู้
ไม่ต้องท้อไม่ต้องอะไรเออเออเราก็กินเราไม่กลัวอยู่แล้วก็บอกเราเราคิดว่าเราเจอกับหมอผ่าตัดเรามาก็เยอะแล้วอะเราไม่กลัวหรอกแค่นี้อะไรเงี้ย
อืม อืม เรา ร เราเราหนักมาแล้วเอ๊ย
ใช่ใช่ ก็กินกินพอกินมาวันที่สามเหนื่อยว่าเหนื่อยจัง
ครับ
อืมก็มีหลานก็กินด้วยหลานเขยก็กินด้วยหลานเขยนี่น็อกเลย
โอ้
<chuckles> เขาน็อกเขาแบบแฟนเขานะแฟนเขาจะเรียกเขาไม่ฮือไม่เออแล้วจะนอนเงี้ยไอเราก็สู้เราก็เราก็ชวนลูกลูกประมาณหกขวบไปนะไปไปนอนเถอะไปนอนกับแม่เถอะ
ครับ ครับ เออ
เหนื่อยเหลือเกินจะไปนอนละอะไรลูกไม่ไปก็ทำงานได้ต่อก็สู้ได้ก็ไม่เป็นไรเออ
อะฮะ อืม ก็คือกระทุ้งกันอยู่อย่างเงี้ย
เออกระทุ้งกันอยู่
สู้กันอยู่กี่วันครับ?
ค่ะ แล้วก็ปวดฉี่บ่อยนะคะโทษทีก็คือว่าปัสสาวะบ่อย
เออ ๆ ๆๆ เออ ๆเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ
มันเยี่ยวออกมาเป็นยังไงบ้าง?
ก็ตอนแรกๆนะคนเป็นนิ่วมันก็จะจะฉี่ออกมาแล้วมันก็สีเหลืองแล้วก็มันจะปวดอะนะคะมันปวด
เออ อืม
ปวดหลังบ่อยคือนอนลุกขึ้นมามันก็ปวดหลังอะค่ะ
โอ
มือ้เท้าชาอะไรเงี้ยมันเป็นไปหมดละค่ะโรคถ้าโรคคนเรามีโรคกันอะแล้วทีนี้ก็ตอนนี้ไม่เป็น
เออ อืม ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ค่ะฉี่ออกมาฉี่ออกมาก็ปกติไม่ไม่เหม็นไม่อะไร
อืม อื
ค่ะค่ะ
ม
ก็ไม่ปวดหลัง
ระบบขับถ่ายเป็นไงบ้าง
โอเค คือปกติแล้วเนี่ยต้องใช้ยาระบายแหละ
โอ้
แต่นี่ถือว่าปกติถ่ายทุกวันหรือว่าวันหนึ่งสองวันก็ไม่เป็นไรคนเราถ้าปกติอะนะคะ
อืม โอ้ครับคือถือว่าถ่ายดีมาก
ก็ ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ออกเองอะไรไม่ต้องทานยาไม่ต้องอะไร
แต่ก่อนต้องพึ่งยาระบาย
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องละ
ค่ะ
ตอนนี้กินไปทั้งหมดกี่ขวดแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องให้เขาก่อน
สองขวดนี่กินสลับกัน
กินพี่
จะถ้าเป็นขวดแล้วมั้งเพราะว่ากินบ้านนี้ทีกินบ้านนี้ที
โอ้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 
เป็นขวดแล้ว
คือคือคือกินมาประมาณเพียงแค่
ก็ก็ไม่หมดถึงขวดหรอกค่ะ แต่ว่าดีดีอ่ะโอเคอ่ะคือคือคือสามารถไปคุยให้เขาฟังได้ว่าฉันนี่ไม่ปวดละ
เหรอ
หัวนี่คือไม่ปวดละ
เออ ว้าว
หลังฉันก็ไม่ปวด
โอ้
แล้วฉันก็ไม่เคยเป็นเหงื่อคนที่ว่ามีเหงื่ออะไรมากๆ เหงื่อฉันก็ออกแหละ
เออ
เออแต่ฉันหมดยาตัวนี้แต่ฉัน
เหงื่อฉันแบบ มันกระชุ่มกระชวย
อืม
ไปบอก
เข้าใจไหมแล้วมันมันกระชุ่มกระชวยคือว่ามัน
เออ เออ
แบบแข็งแรงอ่ะ
มือที่เคย
เหมือนเหมือนเรา ตื่นขึ้นมาเหมือนแตะก่อนนี่อุ้ย
มือที่ รู้สึกหมั่นเคี้ยวละ
ใช่ไหม ค่ะ
รู้สึกมีกำลังงี้เหรอ
ค่ะกระชุ่มกระชวยแล้วก็อืม
เอออยากกระโดดกัดหูคนอื่นแล้วตอนนี้
เหมือน <laughs> ค่ะถือว่าดีขึ้นค่ะถือว่าดีขึ้น
แล้วเราพิจารณาวัน
โอ้จากที่มือเคยซีดๆตอนนี้ก็
แต่แต่
ค่ะค่ะมัน
ไม่ซีดละ
ความจริง
มันชาแต่ก็จะกินตลก็จะกินไปเรื่อยๆนะนะคะเพราะว่า
อือหือ ครับผม มาเจอ
มันก็เจอของดีแล้วก็
มาเจอของดีละเมื่อกี้บอกว่างั้นเลย
ค่ะค่ะโอเคก็คือยอมแล้วว่าเออเขาไม่ไม่หลอกแล้วแหละเออทีแรกไม่ไม่ค่อยอยากจะเชื่อใครนะไม่อยากจะ
เออ เออ เออ
เขาไม่เปิดใจนะ
เปิดใจ
ครับพี่แดง
น้อยมากที่จะจะจะเขาจะเชื่อผมต้องไปหาถึงที่
อืม
ไม่
ครับ
ค่ะ
เขาก็บอกแล้วที่
อันนี้อันนี้ที่ดีขึ้นเนี่ยคือเราไม่ได้พูดเอาใจกันนะ
ไม่ไม่ไม่
เป็นความจริงทั้งหมด
เป็นคนที่ว่าไม่เคยจะเอาใจใครเลยขนาดแฟนนี่
ไม่ไม่เคยเอาใจใคร
อืม
ไม่เคยเอาใจจนทิ้งแฟนเลย
โอ้ครับผมเป็นคนที่จิตใจเด็ดเดี่ยวมาก
<laughs> ไม่เลย อ่าไม่ไม่ ใช่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองแล้วก็ไม่
ไม่เคยพูดอะไรนะ
อืม
พูดได้เลยว่ายาพี่แดง
เคย อืม
อือหืออย่างนี้เลย
เขาไม่เคยเปิดใจให้ใคร
อ่า
โอ้โห
ค่ะ
เนาะ
ปากหนักรักยากก็ไม่อยากเขาเอาใครง่ายๆ
ขนมปัง
เอ
ด้วย
วิทยุมันยังด่าหนูเลยนะพี่แดง
อ
อืม
เป็นคนตับเดียวอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
มันยังเห็นมันอ่ะ
ทีนี้พอเปิดปุ๊บเปิดฟังเปิดฟังเลย
เออฟังพี่แดง
ฟังก็ก็
เออ
ดอกแดง
อือหือ
ทีนี้ ก็ถือว่าโอเคอ่ะเลือดเราก็เราก็ไม่ปวดนอนนอนก็ไม่ชาแล้วนะคะแบบ
อือหือ ครับ
มันก็ไม่ชาเท้าชาอะไร ขนาดไปนั่งปฏิบัติธรรมก็ยังโอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดหลังปวดอะไร
อืม อืม ตอนนี้ปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้นไหมฮะ
ค่ะเดี๋ยวจะไปบวชอยู่
เออเออถามนิดนึงครับพี่นกครับอ่าที่เรามีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
อ่าเราเป็นคนปฏิบัติธรรมด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าเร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 าเคยระลึกถึงไหมครับว่ามันอาจจะเป็นเกี่ยวกับโรคกรรมโรคเวรหรือเปล่า
ต้องต้องต้องใช่ เวน ใช่เกี่ยวด้วย
พี่รู้สึกได้ไหม
รู้สึกด้วยแล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดว่าเรา
เออ
ถ้าเกิดว่าดวงเรา
ตอน
มาดีถ้าเกิดเราทำอะไรดี
ตอนภาวนาหนูจะไปบวชเอง
ทำ
แต่มรกตลาด
เราก็จะเจอสิ่งดีๆเหมือนกัน
อื
ใช่ไหมคะเราก็มาเจอยาดีเหมือนกันอยู่ดีเป็นใครล่ะดีเจเป็นใคร
ม เออ
เราเคยอะไรไหมก็มาเจอกันอย่างนี้แหละค่ะเพราะว่าอืม
เออ เพราะว่าเราได้ได้ได้สะสมไว้อื
ได้ ใช่บุญเราก็ทำ
ม
คือมันช่วยนะ
ไปด้วยแล้วก็
นะ
แล้วก็มาเจอคนดีๆ
เริ่ม
เออ
ครับมีคนทักท้วงผิวพรรณอะไรไหมฮะตอนนี้
ดีขึ้นได้ร้อยละสิบ
ก็มีคนก็อ้วนขึ้นนะเนี่ย
อ่า
อ้วนขึ้นขนาดกินแค่นี้ก็อ้วนขึ้นแล้วถือว่าอ้วนขึ้นยังบอกว่าเออพี่
อือฮึ ครับ
เขาว่ายาลดน้ำหนักเขาดีพี่เอามาให้หน่อยบอกว่าหุ่นขนาดนี้จะเอาอีกเหรอ
ก็จะพอดีเลยนะครับเนี่ย
<laughs> แบบ
คือคือสวยตามวัยครับตอนนี้เนี่ย
เขา เขาอยากจะซื้อผมว่าไม่ต้องผมไม่ขายหรอกแค่นี้พอดี
อืม
อืม
เพราะว่าเคยหุ่นละเล็กอะไรก็ตามวัยอะนะคนถือว่า
อืม
สิบห้าวันมันได้ถึงขนาดนี้มันสุดยอดแล้วนะ
ตามวัย อ่าโอเค
ครับผมโอ้ สิบห้า วันเองใช่ไหม
สิบห้าวันนะเนี่ย
ไม่ถึงขวดเลยเนาะ
โอเคใช่เราก็ถือว่าเรา
ก่อน
ครับ
เราคงไม่ได้ผ่าแล้วแหละ
ตาจะเปียกนะ
แต่ก่อน
ตาเขานี่จะโลจะ
ครับ
อืม
ตาตาเขานี่คือมันจะแห้งอ่ะ
อืม
ตาแห้งด้วย
ก็กิน
แต่ตอนนี้ตาไม่แห้งแล้วอ่ะ
โอ
เรา
เขาก็เคย
้
มองแผ่นดินนี่เหลือง
เล่าให้ฟัง นั่งเย็บผ้าก็คุยกันไปอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็นั่งหน้ามืด
อืม
เวลาเป็นแล้วมันทรมานโอ้ยถ้าใครเป็นอ่ะมันจะทรมาน
ครับ
เวลามันหน้ามืดอยู่ดีๆไม่ไม่เราไม่ได้ไม่จำเป็นหรอกว่าไปนอนมองข้างหน้ามองข้างหลังถ้ามันจะเกิดขึ้นโรคโรคเราเกิดขึ้นอะนะเวลามันจะ
อืม
นี่ขึ้นมามันก็เป็นของธรรมชาติของมันเองเหงื่อจะ
อืม
แตกมาไหลออกมาแล้วก็
อืม
หน้ามืด
เหมือนธาตุทั้ง
แล้วเราจะเหนื่อย
เออ
ใจก็สั่นวิววิว
เหมือนธาตุทั้งสี่มันจะแตกออกจากกันให้ได้ใช่ไหม
ใช่นั่นแหละถ้าเจอแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้ ครับ สุขภาพดีขึ้นได้ อาการปวดหัวอะไรไม่มีแล้ว
ไม่มีค่ะไม่มี
รู้สึกพอใจไหมครับ?
ค่ะตัวนี้ที่ว่าปวดมาที่ว่าทานแรกๆปวดแต่ตอนนี้ก็หายแล้ว
ก็ ก็คลายออกไปหมดแล้ว
อืม ค่ะ
เออ แต่ก่อนนี้มันจะเป็นประจำวัน อาการ อะ กระ กระอ่วน อย่างเงี้ย ตอน ตอนนี้เป็นไหมครับตอนนี้?
ไม่เป็นค่ะไม่เป็น
ก็หมดไปแล้ว
ค่ะไม่เป็น
แปดเก้าปีนี้น่าจะจบกันแล้ว ยุติกันได้แล้วนะ
ค่ะ
โอ้โฮ ครับ
ก็ก็ถือว่าโอเคค่ะพอใจ
พอใจไหมพี่นก คะแนนเต็ม ร้อย
ค่ะเดี๋ยวให้ให้ร้อยกว่าเลย
ให้ ร้อย กว่าเลย ให้มากกว่าทุกคนเลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าหมอเทวดาไม่เคยเปิดใจจริงนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ใช้คำว่าหมอเทวดาด้วย
เขาพูดเลยว่าพี่แดง
ค่ะเออ
พี่แดงเนี่ย
เนี่ย
โอ้โฮ
โอเค เราเราก็ว่าผีบอกหมอผีบอก
ไม่เคยเปิดหนูฟังวิทยุเขายังด่าหนูเลย
เหรอครับ
นะ
ด่าหงุดหงิดมัน
อืมโอเค
เออ เวลาเขาหงุดหงิดสุขภาพไม่ดีเนาะ แต่ตอนนี้นี่ได้ยินเสียงพี่แดงแล้ว โอ้ พี่แดงทำไมเสียงหล่อจังเลย ทำไม
จะเข้าหน้าใหม่ก็เข้าไปได้แล้วนี่
ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
อืม
หนูบอก
อยากจะขอบคุณพี่แดงว่ายังไงบ้าง
ก็ขอบคุณนะคะที่แดงที่หายาดีๆให้ทานค่ะ
อะฮะ โอ้โฮ ครับผม
ให้ชีวิตใหม่
ค่ะ
เออ อยากจะบอกไปหาคนที่กำลังหงุดหงิด มีปัญหาสุขภาพ
ก็ถ้าเกิดใครเป็นโรคแบบนกที่ที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะก็
ว่ายังไง? ครับ
เปิดใจทานเถอะเงินคุณแค่พันกว่าบาทเนี่ยกับชีวิตของคุณน่ะ
เออ
ให้เลือกเอาแล้วกันเนาะคือคือไม่ไม่ใช่ที่จะเป็นคนพูดมากคือว่าพูด
อืม อืม
อะไรคือว่าเราหาเงินได้เดือนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แค่ขวดพันสองต่อเดือนนี่ก็คือถือว่าคุ้มแล้วนะคะเพราะว่าซื้ออะไรหวยก็ยังมากกว่านี้บางคนอะนะ
ครับ อืม โอ้โฮ อืม ครับ
แล้วก็ซื้ออะไรกินที่ว่ามันที่ไม่ไม่เป็นประโยชน์ก็มี
ไม่เป็นประโยชน์ เราก็ยัง
เออแต่อันนี้มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราแล้วก็
อืม อืม
โรคภัยของเราเราไม่รู้หรอกเราทานอะไรเข้าไปวันๆ
อืม ครับผม
รู้ไหมว่าคุณทานอะไรเข้าไปไม่ทานก็คือสารตะกรวดข้างนอกนี้เยอะแยะค่ะ
อืม
มันสะสมในร่างกายของเราเราเราไม่รู้เลย
มันต้องมีผู้ช่วยในการขับออกเนาะ
วันๆอืมใช่
อืม
แล้วก็ให้เข้าไปบำรุงรักษาสิ่งที่เรามองไม่เห็นในร่างกายของเรา
ครับ อื้อฮือ
เงินแค่นี้ไม่ไม่ไม่ถือว่าแพงนะคะ
พี่นกพูดได้หนักแน่นมากเพราะว่ามันมาจากหัวใจ
ค่ะ ใช่
ของเราจริง ๆ
ใช่
มันเป็นความจริง
ใช่
เออ ครับ
ไม่ได้
มันได้ตั้งหลายอย่างไง
ค่ะ
ก็เป็นตั้งหลายอย่างอะ
อืม ครับผม
ยาขวดนี้
ค่ะ
คือแค่ขวดนี้ก็คือ
อืม
มันได้ทั้งที่ว่าเรา
คือเขาได้ อย่างก็เป็น
ได้ได้ได้
ที่ว่าเลือดน้อยก็มันก็
อืม
อยู่ว่าเคสเขาหนักไงถึงให้เขามาไงเคส
เลือดแล้วก็หมุนเวียน แล้วก็
ครับ
เขาหนักมาก
นะคือคือต้องเป็น
อืม
แบบนี้แล้วล่ะค่ะทานเข้าไปแล้วมันก็เลือดก็สูบฉีดขึ้นมาค่ะแล้วก็เราก็มีเรี่ยวมีแรงแรกๆเราอาจจะเหนื่อยวันสองวันแค่นั้นเราผ่านอาทิตย์หนึ่งไปแล้วคุณก็สบายเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับผม
มันอย่างเงี้ยก็สบาย
ไปโรงพยาบาลเขาก็ให้แต่ยาแก้ปวด
ค่ะ
มีประวัติที่โรงพยาบาลอะไรบ้างครับ?
โอ้โหผ่าตัดคุณเอ๋ยนอนทีละเดือนเดือนเดือนเลย
ตอน ตอนนั้น ตอนนั้นโรงพยาบาลอะไรครับที่ไป
เพชรบุรีเดือนหนึ่ง
ชัดเจนเลยนะเออ
ค่ะ หัวฟาดลงถนนสิบแปดล้อชนตับแตกค่ะ
เออ
ทางหัก
แล้วก็ไอ้โรงพยาบาล
ทหารเรือ
ทหารเรือ
เออ
เดือนหนึ่งคางหักด้วยค่ะตับแตกอีกรอบค่ะ
เออ โอ้โฮ
เป็นสอง
ที่หมอไม่เอาออกนิ่วออกคือเขาไม่ไหวเลย
คือว่าไม่ไหว
เขาให้กลับ
เออ
โคม่า
ไปผ่าใหม่แต่คือพยายามหา
อืม
แล้ว
ยากิน
ครับแล้วโรงพยาบาลที่เราไปตรวจประจำนะครับ
ตัวนี้ไม่ผ่านหรอก
ค่ะ
ประจำเดือนประจำปีนี่มีไหม?
ก็พักตอนนั้นก็ไป
อืม
ตอนนั้นมีหน้าอกมีมีมีนั่นด้วยนะคะ
หน้าอก
เขาบอกมีตำหนิด้วย
โอ้ ณ
นะคะ
เหมือน เหมือนกับหัวใจเริ่มไม่ดี อย่างงี้เหรอครับ
ค่ะค่ะ
โอ้โฮ เอาล่ะนะครับฟังมานี่รู้สึกว่าผ่านมรสุมชีวิตมาแบบโชกโชนจริง
อืม
ๆ
ใช่จนขี้เกียจไม่อยากหาหมอละอืม
เออ <chuckles> ครับ
ถ้าเกิดเจอเข้าไปก็ใช่ไหมถ้าถ้าเกิดไม่ดีก็มันเหนื่อยอะค่ะสารพัดที่จะทำมันมันก็เหนื่อยแล้วก็อืมมาเจอแบบนี้เจอพี่แดงเข้ามาแนะนำอย่างนี้เออก็กินมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอะไรเงี้ยก็ลองลองลองแล้วก็โอเคนะ
อือฮึ เออ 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 ครับ อื ม ครับผม
โอเคดีขึ้นดีดีเป็นลำดับก็จะทานต่อไปนะคะ
เอาล่ะ ครับ วันนี้พี่นกให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลย เชื่อว่าคนที่ฟังรายการทางบ้านเขาได้ยินได้ฟังแล้วคงจะมีแรงบันดาลใจที่ดีขึ้นอะนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ท้อนะครับ แล้วก็
ค่ะ
อ่า คิดว่าคงจะอยากมีสุขภาพมาดีเหมือนพี่นกได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ พี่นกพื้น อ่า พี่นกปัจจุบันนี้คืออยู่ที่บ้านเลขที่อะไรนะครับ?
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าทับหนึ่งทับสี่ค่ะ
ครับผม อ่า ท
เจ็ดสิบห้าทับหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะหมู่บ้านสุขถาวร
หนึ่งเจ็ดสี่ทับหนึ่งเจ็ดสี่ หมู่บ้านสุขถาวร
หมู่บ้านสุข ถาวร
ถาวร
ค่ะ
อ่า ครับ อ่า
ค่ะ
ที่ซอยพันธุวงศ์อะจ้ะ
ซอยพันธุวงศ์ ขึ้นกับเขตแขวงหรืออำเภอ
ค่ะ
สมุทรสาครจ้ะ
สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครเนาะ
ค่ะ
สนใจก็ไปได้นะคะถามได้สอบถามได้
เบอร์ ครับผม คนที่สนใจอยากจะสอบ สอบถามข้อมูลเนาะเบอร์โทรเบอร์อะไรครับเนี่ย
ค่ะ เบอร์โทร
ตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวนะกำลังจะบอก ศูนย์เก้าแปดค่ะ
อ่า ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่เจ็ดหนึ่ง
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 ศูนย์แปด หกเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดหกเจ็ด
อ่าครับผมนี่คือเบอร์โทรของพี่นกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณพี่นกมากมากเลยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งๆขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
อาการที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ดีจนกระทั่งเป็นปกติทุกอย่างเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
นบเอา
เจ้าต่างๆก็ขอให้อ่าอโหสิกรรมซึ่งกันและกันแล้วก็ขอให้พี่นกไม่ต้องกลับไปทุกข์ทรมานอย่างนั้นอีกนะครับ
ค่ะ
ขอให้บุญกุศลที่สร้างสมมาเป็นพระเป็นปัจจัยนะครับส่งผลให้พี่นกมีแต่ความสุข
ค่ะ ค่ะ
ตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม แค่สิบห้าวัน
อืม